ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่กรุณาให้ของขวัญนะครับ มีผู้มาเข้าชมก็ติด วันนี้ไลฟ์ไป เดี๋ยว
ไปล้านสอง
ดาวรุ่งอันดับ
ยี่สิบห้า
ยี่ ยี่สิบนี่ขึ้นยี่สิบ
อ๋อยี่สิบ
ติดเทรนอันดับที่ยี่สิบห้าถูกใจ ล้านสองนะ มีคนเข้าไปทำเมื่อวานมีคนเข้ามาชมประมาณแสนสามหมื่นหกพันคนนะครับ เข้าๆออกๆนะครับมา ก็ ร้องไปแล้วนะครับ เพลง อันดับยี่สิบห้า ติดเทรนอันดับที่ยี่สิบห้านะครับ มา โอ้ยจะห้าเล่าเรื่องนั่งยางจะหาเรื่องขอบคุณ หาเรื่องติดคุกไอ้ตูดหมึก นะครับผมก็จะพยายามไม่เล่าเรื่องวิสา